สวัสดีจ้า วันนี้ขณะนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า ขณะนี้ประดมและคณะกำลังจะเดินทางไปที่ สวนอิงทานค่ะ บ้าน ตระกาศ ตำบลตระกาศ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ไปชมสวนทุเรียนจ้ะ ไปชมสวนทุเรียนเพิ่นมีกิจกรรมดีๆให้รับชมค่ะ ระหว่างทางเป็นสวนทุเรียน ทั้งสองข้างถนนเลยนะคะ สวนกล้วยก็มี สวนเป็นพืชสวนเกษตรกรที่มีดินอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ดินเหมาะแก่การปลูกทุเรียน เราจะไปชมทุเรียนจ้า หน้านี้หน้าทุเรียน สองข้างทางเต็มไปด้วยพืชเศรษฐกิจค่ะ ทำเงินทำทองให้กับพี่น้องชาวสวนชาวไร่ ในหมู่บ้านเป็นจำนวนมากด้านนี้ก็สวนทุเรียน ตะอันซ่อนค่ะพี่น้องมีแต่ต้นทุเรียน เป็นวันหยุดผู้คนก็จะมาเที่ยวชมเยอะเลยค่ะ มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวมีต้นมังกรแก้วมังกร ปุ่นอ่อนซ่อนแต่อ่อนซ่อนต้นทุเรียนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถึงแล้วค่ะจุดหมายปลายทาง นี่ค่ะมะเงาะยุตะกร้านี่บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เพิ่นจัดไว้ให้มีการแข่งขันกินเงาะค่ะ นี่ค่ะมี จุดเช็คอิน จุดถ่ายภาพสวยๆไว้ให้ สำหรับผู้ที่มาเที่ยวชมสวนทุเรียนได้ถ่ายภาพสวยๆไว้เป็นที่ระลึกกันค่ะ นี่มีต้นเงาะเงาะกำลังงามค่ะ ออกผลดก โอ้ตอนซ่อนกำลังสุก แดง มีมุมนั่งเล่นในสวนรับลมเย็นๆบ่แม่นสวนทุเรียนก็บ่แม่นมีแต่ต้นทุเรียนนะคะต้นมะฮุ่ง ต้นทุเรียนกำลังออกผล นี่ค่ะ เหลืออยู่สองสามต้นที่เพิ่นยังคงเหลือไว้สำหรับให้ผู้มาท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพค่ะ นอกนั้นเพิ่นก็ตัดขายไปแล้ว มีผู้รับเหมามาเหมาไป ก็เลยบ่ได้เบิ่งทุเรียนบ่มีทุเรียนหมดทุกต้นค่ะ จะมีเป็นบางต้นที่เหลือไว้ให้ ผู้คนได้มาเที่ยวในสวนได้ได้ชมค่ะ นี่ค่ะต้นทุเรียนก็สิเป็นประมาณนี้ โอ้ยตะอันซ่อน เป็นมีการดูแลเป็นอย่างดีเลย นี่ค่ะ ต้นทุเรียน พาพี่น้องมาเบิงมาชมต้นทุเรียนค่ะ ที่สวนอิงทาน ตำบลตระกาศ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ใครต้องการมาเที่ยวชมช่วงนี้ค่ะ ช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี่ค่ะ ขณะที่ถ่ายทำคลิปนี่ก็เป็นวันหยุดค่ะ เป็นวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า นอกจากนั้นก็จะมาสวนตรงข้ามค่ะ เป็นสวนเงาะ เงาะกำลังออกผลเต็มต้นพี่น้องเอ้ยมัน ฤดูนี้เป็นฤดูหน้าทุเรียนหน้าเงาะ โอ้ยตอนซ่อนพี่น้องเอ้ยเงาะ คุณนะกำลังสุกเต็มต้น นี่ เพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นก็สิเก็บไปจำหน่ายแล้ว มีผู้มารับเหมาที่จะมาเก็บ ถึงที่ถึงสวนเลยล่ะค่ะ ต้นทุเรียนค่ะ สวนทุเรียนประดมบ้านพยุงวงศ์โดยประดมนำพี่นำน้องมาเบิงมาชมสวนทุเรียนที่ภาคอีสานบ้านเราจ้า นี่ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอดเด้อค่ะพี่น้อง หากชอบใจพอใจแล้วกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้บ้านพยุงวงศ์นี่เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า โชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ พบกันใหม่สวัสดีจ้า